ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ขอพักไฮไลท์ไปสักหนึ่งคลิปหน่อยนะครับผมอยากลงคลิปแบบปกติบ้างอ่ะไม่อยากถ่ายแต่แค่ไฮไลท์อย่างเดียว เข้าใจปะ คิดจะชุบกันยังไงอ่ะโหล ทุกคน มันจะชุบกันนะ ขอบุกกินมาก่อนเลย โอ้ยทุกคน เมื่อกี้สู้มันไม่ได้เรียบร้อยหัวแตกนะ บอกแล้วเก็บหมดตีคนเดียวด้วย ไม่อยากจะโม้ ไม่อยากจะโม้อะค่ะน้องๆ เราเมื่อกี้นี่เก็บไปหมดตีเลยนะ <laughs> โม้เกินแล้ว นี่ครับสำหรับ ขอ ทำไมผมถึงเป็นแบบนี้นะการแต่งตัวผม คนผมไอ้นั้นรหัสเก่าผมมันโดนแบนครับทุกคนโทษทีนะ <laughs> ก็งงเหมือนกันเข้ารหัสมาปั๊บมันยังไงไม่รู้อะ เราทุกคน ขอโทษนะครับ เล่นรหัสเก่าไม่ได้ละ เล่นรหัสนี้ รหัสเก่าก็ไม่ได้ผูกบัญชีกับไอ้พวก เอ้ย ยิงมาไม่ทันมันมีสองตัวแล้วมันเห็นมาดีเลย แพ้แน่ตีตูรอบเนี้ย ไม่ไหวละ แน่แน่โอ้ ไม่มีใครมาช่วยผมเลยทุกคน ท้อ เรียบร้อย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 อีกแค่หนึ่งคนเฮ้ย1 ต่อ 1เฉยอะไรอ่ะ งงว่ะทุกคนอยู่อย่างมันก็1 ต่อ 1เฉยอ่ะ โอ้ไปเถอะถึงท้าตายได้แหละ อุ้ย เฮ้ยวันนี้ยังโหดอ่ะ แฟนตัวตึงด้วยอ๋อเกิน เฮ้ยมันเก็บไปโอ้โหเกิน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 มันเก็บไปตรงหัวเลยเหรอ จะเก็บแบบนี้มันไม่ได้เข้าใจป่ะฮัลโหล ต้องใช้สูตรแลมโบ้แล้วสินะ ตัวแลมโบ้แข่งกันทุกคนมานั่งเลยนะแล้วมันก็ ลองสุ่มดู เฮ้ยทุกคน ไม่สบายใจตรงนี้ เหนื่อยเลยน่าจะลงไฮไลท์แล้วนะครับผม คลิปนี้ผมตัดมาจาก stream นะเอาลง YouTube ด้วยครับ เจอแล้วอีกหนึ่ง หนึ่งนะครับทุกคนเนาะ เฮ้ย รถอัง เกินอ่ะ เอาไปเลยเชีย น่าทุกคน น่าพอมันชุบกันได้นะมันโอเคอะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย แพ้จูบเลยนะ แพ้จูบเลยนะว่าเรา โคตรโหดอ่ะ ครับน้องๆ ก็ลงคลิปปกติบ้างนะครับทุกคนไม่อยากลงแต่ไฮไลท์ขี้เกียจตัด ตอนไฮไลท์ผมจะลงวันอาทิตย์นะ ตอนคลิปแบบนี้ก็จะลง ก็จะลงวันไหนก็ลงได้ปะ ชื่อของผมครับทุกคน ลงได้ทุกคนของกูคือช่องกู มีอะไรเปล่าฮัลโหล เรียบร้อยไปดิ ตัวใช่ป่ะเนี่ยอยู่ด้านบน เนี่ยเรียบร้อย ติดเพดานเลยโว้ ข้างบนแล้วทุกคน มา ว่ามันหายว่ะ ทำก่อนเลยละกัน อยู่บ้านบนแน่ๆทุกคน ใช่ปะ ไปใช่ปะแต่เราไปดูด้านบนกัน เฮ้ยเรียบร้อยปะด้านบนจริงด้วย โอเคดูไม่ทันนะโง่ๆหน่อย ขอโทษนะทุกคน ก็เกินไปเปล่า โอ้ยอยู่หลังโกงเลยนะเกิน อ๋อ มันออก เดี๋ยวขอตัดไปนะ มันเป็นอย่างโหดเลยอ่ะ เพื่อนเราดึงหัวเลยนะ อาจจะแต่งตัวเป็นบอทก็ได้นะทุกคนใครจะไปรู้กัน เอาอีกเกมหนึ่งปะ ให้อีกเกมหนึ่งได้จัดให้ ทุกคนครับให้อีกเกมหนึ่ง เรียบร้อยมา เฮ้ย ไม่ไหวเลยให้แค่เกมเดียวนะทุกคนเกมนี้ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้ถ่ายอะไรก็ไม่ต้องไปทำคมมากหรอกจริงๆถ้าก็ไม่เอาไปคนชัดเลย นะ อ๋อเมื่อกี้นี่ขอตัดเป็นช็อตไฮไลท์ได้ปะ หัวแตก แอคเลยละกัน เรียบร้อยหัวแตก มันเพื่อนเอ๋ยกัน ขอปัญญาแป๊บ ไม่ทันเลยวะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเพื่อนเรา เพื่อนเราหน่อยดิเพื่อน ดึงหัวดิ ขึ้นบนเหรอ ก็มันดูมันเล่นดิ อีกตัวหนึ่งอ่ะ แค่อีกตัวเดียวมันเล่นโง่โง่ ยิงกับเกียนกันเดี๋ยวนี้นะมันจริง
Double kill.